เดินไปเอาหมูตะแงมาหนึ่งโลแล้วก็มานั่งจิบกาแฟแก้วเดิมให้หมดแก้วค่ะทุกคนลูกชายก็เดินออกมารอรถพอดีเลยเวลายังเหลือค่ะทอดหมูวันนี้ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้กินก็เลยมาเตรียมของแห้งใส่บาตรค่ะทุกคนมาเลาะหาปลากระป๋องมาม่าขนมปังเนี่ยแหละค่ะจะเอาไปใส่ถุงทำเป็นสองชุดนะคะเพราะพระสององค์ท่านเจ้าคุณน้อยจัดใส่ถุงให้ค่ะจะได้ร่วมบุญกับแม่แต่ว่าน้องจะไม่ได้ใส่กับแม่นะคะเพราะว่ารถโรงเรียนน้องไปก่อนค่ะแล้วแป๊บหนึ่งไม่เกินห้านาทีหลวงพี่ก็จะมาก็จัดเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยค่ะเก้าอี้เอามานั่งเพราะป้าแกนั่งกับพื้นยองๆไม่ได้ค่ะแกปวดขานี้หลวงพี่ก็น่าจะไม่ได้บิณฑบาตหรอกค่ะทุกคนแม่ออกไปข้างนอกมาเมื่อกี้ที่วัดมีงานขาวรถโรงเรียนมาแล้วจ้าได้เวลาไปทำหน้าที่ตัวเองอันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่ป้าเตรียมใส่บาตรนะคะวันนี้ป้าได้เป็นไข่ลูกเขยมาค่ะแม่นะคะก็จะมาเดินรับบรรยากาศแล้วก็เดินวนเวียนค่ะว่าพระมาหรือยังมาถึงบ้านแม่นะคะเจ้าลงข้างทางเลี้ยวขวาก่อนค่ะไปบ้านคุณเหมาะก่อนคุณเหมาะใส่เสร็จนะคะแม่ก็ตั้งท่าได้เลยท่านเจ้าคุณบอกว่าข้าวสวยก็มีทำไมไม่ไปทอดไข่มาใส่บาตรแม่ก็เลยบอกว่าใส่อาหารแห้งไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยแก้มือป้าแกลุกมาตั้งแต่ตีสี่นะคะเนี่ยลุกขึ้นมาทำไข่ลูกเขยพี่ต้องใช้มอไซค์นะคะทุกคนในการบิณฑบาตเพราะว่าหมู่บ้านมันไกลกันมากเดินเท้าเปล่าไม่ใช้รถเนี่ยสงสัยจะต้องออกวัดตั้งแต่เที่ยงคืนได้ฉันอีกทีก็เที่ยงวันเรียบร้อยแล้วก็รับศีลรับพรนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะไปเข้าครัวต่อเลยค่ะทุกคนตกใจลูกค้าเดินมาซื้อบุหรี่แต่เช้าเลยค่ะห่มผ้าขนหนูสีเหลืองคิดว่าพระที่ไหนอีกองค์เดินมาแม่จะหั่นเอาหมดโลเลยนะคะเดี๋ยวหมักไว้แต่ก็จะแบ่งทอดเอาค่ะที่เหลือก็เอาไว้ทอดมื้อต่อไปได้ก็จะหมักง่ายๆเลยน้ำมันหอยน้ำปลาชูรสแล้วก็น้ำตาลขยำให้เข้ากันแล้วก็พักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมตัวทอดได้เลยค่ะวันนี้กาแฟที่ชงกินหมดแต่เช้าเลยค่ะทุกคนสงสัยจะได้ชงแก้วสองต่อเจ้านายบ่นแล้วค่ะหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำก่อนหน้าที่แม่แล้วก็วนเข้าบ้านไปอาบน้ำค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวออกตลาดต่อเลย
นะคะ มา ให้ แม่ พรุ่ง ดำ แม่ ก่อน นี่ หลง มาก ค่ะ เอา วัน ต่อ หมด